ยับเยิน สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเจอกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะจ๊ะแล้วก็ YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยไฮลอดเอ้าวันนี้ก็จะเป็นการอัดคลิปเรื่องเล่าเซ้าซี้ในประเทศไทยครั้งสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่อังกฤษแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฉันไปดูฟุตบอลคู่ระหว่างยูไนเต็ดเจอไบรตันนะรอบรอง เอฟ เอ คัพแล้วก็ซิตี้เจออาร์เซนอลนัดอาจจะเป็นตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เลยก็ได้นะสองเกมที่อังกฤษนั่นเองนะจ๊ะก็ฝากติดตามเดี๋ยวมีจะนำนำพามีคลิปมีอะไรติดตามกันก็แล้วกันเนาะฝากไว้ด้วยเนาะเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลลูกชิ้นทอดแหนมข้อไก่ทอดหมูยอทอดหนังไก่ทอดฟุตบอลแกล้มเบียร์ แกมเบียร์นะจ๊ะเมื่อคืนนะฮอกก็เสมอกับมาริหมูไป ศูนย์ศูนย์ ไปต่อกันที่ซุปเปอร์ลีกของเอธิโอเปียอย่าผวนนะเอธิโอเปียอย่าผวนเป็น เอ ที โอ ไปดูกันมีหนึ่งคู่เอธิโอเปียนอินชูแรนซ์เมื่อคืนก็เปิดบ้านแพ้มาเคลากาเลกาเลยาไป ศูนย์หนึ่ง อีนี่มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียลีกสำรองนายจ๋ายักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะทางด้านของดาวทาวฮีโร่ก็เปิดบ้านเฉือนจากกัดซิงปาลาฮีไป หนึ่งศูนย์ นายจ๋ายักษ์นะยักษ์เอวไปดูยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองกันบ้างนะโรม่าต่อเวลาชนะเฟนูด สี่หนึ่ง นะจ๊ะเซบีย่าก็ถล่มแมนเชสเตอร์โดนไป สาม สามศูนย์ นะจ๊ะสปอร์ติ้งเสมอกับยูเวนตุส หนึ่งหนึ่ง นะยูเวนตุสเข้ารอบนะแซงกิลัวสก็แพ้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหนึ่งต่อสี่เลเวอร์คูเซ่นเข้ารอบนะจ๊ะไปเจอกับโรม่าของโจเซ่มูรินโญ่ส่วนอีกหนึ่งคู่ในรอบรองชนะเลิศนะเจ้าของถ้วยเซบีย่าจะเจอกับยูเวนตุสนั่นเองนะจ๊ะส่วนแมนยูไนเต็ดตกรอบเอานั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันไปที่หลังเกมของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะโอ้โหความผิดพลาดสองประตูที่เสียเนี่ยนะมาจากแนวรับเลยประตูแรกดาบิดเฮจ่ายให้ฮาร์รี่ มักวายแล้วก็จ่ายพลาดกันไปพลาดกันมาสุดท้ายโดนยิงเข้าไปโอเคประตูที่สองช่างมันประตูที่สามดาบิดเฮออกมาเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษเหมือนจะจับบอลและจะเตะบอลมันออกลูกกักสุดท้ายบอลเด้งหลุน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 ไปหายูเซฟเอนเนสรีแปเข้าไปประตูโล่งๆก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามสำหรับยูไนเต็ดที่แพ้เซบีย่าเนาะนั่นทำให้กูรูที่ บี ที Sport เนี่ยนะอดีตสองนักเตะของแมนยูไนเต็ดอย่างพอลสโคแล้วก็โอเวนฮาร์กรีฟแต่ออกมาซับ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 จนตอนนี้ เด เค อาร์ กลายเป็น เด เค อาร์ ละเอียดไปเรียบร้อยนะจ๊ะว่าไม่เหมาะกับระบบของเอริกเทนฮากที่จะต้องการผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีๆเพื่อมาบิวอัพเกมหรือว่าออกบอลอะไรแบบนี้นั่นเองนะ โดยพอสโคเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าคือจริงๆเนี่ยนะสโคบอกเลยนะเราต้องตั้งคำถามนะกับเรื่องผู้รักษาประตูเนี่ยคือเทนฮากเนี่ยนะเขาเป็นโค้ชที่ต้องการบอลที่เซตมาจากแนวหลังเนี่ยนะ เด เค อาร์ เนี่ยเป็นโกที่เหนียวเป็นโกที่ดีก็จริงนะแต่เขาไม่ใช่นักฟุตบอลที่ดีอะนะก็เห็นแล้วนี่จากการออกบอลจากอะไรที่เขาทำเนี่ยคือมันต้องดูสถานการณ์ของเพื่อนด้วยถูกไหมล่ะว่าเพื่อนโดนบีบอยู่หรือเปล่าโดนอะไรอยู่หรือเปล่ามีเซนเตอร์แค่คนเดียวในโลกเท่านั้นแหละซึ่งไม่ใช่พ่อใครที่อยากได้บอลลูกนี้จาก เด เค อาร์ และคนคนนั้นไม่ใช่แฮร์รี่ แม็คไกวร์แน่นอนนะซึ่งไอจังหวะแบบเนี้ยไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะถึงไปขอบอล เด เค อาร์ และ เด เค อาร์ ก็กล้าให้ด้วยมันก็เลยเป็นผลแบบนี้นั่นแหละนั่นคือพอลสโกทีนี้ไปดูโอเว่นฮากรีบ้างฮากรีก็บอกว่าเออ เด เค อาร์ เนี่ยนะรับใช้สโมสรอย่างยูไนเต็ดมานานหลายปีแล้วแล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรเนี่ยหลายต่อหลายปีเช่นเดียวกันแต่ดูแล้วเนี่ยนะอยู่มาเป็นสิบ สิบปีเขาเนี่ยใช้เท้าไม่ดีเลยแล้ววันนี้มันเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆโอเคละเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟลูกยิงได้ดีแต่การใช้เท้าได้ห่วยแตกแบบนี้นะมันไม่เหมาะกับบอลของเอริกเทนฮากเพราะเทนฮากต้องการให้ขึ้นเกมแบบนี้ต้องการให้เล่นแบบนี้เอางี้นะกรีฟคิดว่านะ เด เค อาร์ เนี่ยเล่นไปเล่นมาพาเพื่อนเครียดไปด้วยพาเพื่อนกดดันไปด้วยนะคำถามคือแบบนี้สั้นๆนะไม่แน่ใจเลยว่า เด เค อาร์ จะเหมาะกับระบบของเอริกเทนฮากต่อไปหรือเปล่าหลังจากนี้แต่ถ้ายึดจากผลงานคืนนี้นะไม่เหมาะโอ้โหสองนักเตะตำนานของแมนยูไนเต็ดออกมาสับ เด เค อาร์ ละเอียดแบบนี้เอาว่ากันไปนะแล้วแต่มุมมองส่วนตัวเจ๊ดำบอกเลยถ้าจะเปลี่ยนก็แล้วแต่เปลี่ยนได้ไม่ว่ากันแต่เดี๋ยวรอดูว่าจะมีผู้รักษาประตูคนไหนเหนียวเหมือนที่ เด เค อาร์ เหนียวหรือเปล่าต่อให้มึงใช้เท้าดีก็เถอะแต่มึงรักษาประตูไม่ดีนั่นก็ไม่เหมาะกับฟุตบอลในทุกระบบไม่ว่าจะเป็นของเทนฮากของโค้ชคนไหนในโลกก็ตามเมื่อผู้รักษาประตูใช้เท้าเก่งมากเลยแต่มึงไม่เหนียวอ่ะอ่ะแล้วแต่นะส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าเจ๊ชอบ เด เค อาร์ เพราะฉะนั้นเจ๊ก็จะปกป้องเขาแต่เขาผิดพลาดจริงไหมผิดพลาดจริงอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ยอมรับกันนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูข่าวใหญ่ของเมื่อวานเป็น breaking news กันบ้างเป็นเรื่องของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็ยินดีด้วยกับพี่สเตฟานแอนติฮีโร่นะจ๊ะที่ทีมรักของเขาอย่างม้าลายยูเวนตุสก็มีคำสั่งยกเลิกโทษตัดแต้มสิบห้าคะแนนที่ยูเว่โดนนะโดยคณะกรรมการโอลิมปิกของอิตาลีที่เขารับเรื่องเนี่ยนะมาจากสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยให้กลับไปพิจารณาใหม่แล้วก็เอาสิบห้าแต้มนี้คืนให้กับยูเวนตุสเรียบร้อยเป็นการชั่วคราวนั่นเองนะนั่นทำให้ยูเวนตุสเก็บสิบห้าคะแนนตรงนี้นะกลับขึ้นมาเนี่ยอยู่อันดับสามตามหลังรองจากฝูงลาซิโอสองคะแนนโอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าเนี่ยเปิดกว้างเลยหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไปอยู่อันดับเจ็ดนะแล้วก็หายไปถึงสิบห้าคะแนนมีแค่สี่สิบสี่แต้มตอนนี้มาที่ห้าสิบเก้าคะแนนเรียบร้อยเอายินดีกับแฟนยูเวนตุสทุกคนด้วยนะก็ถือว่าต้องตรวจกันต่อไปหาหลักฐานเพิ่มกันต่อไปเพราะว่าทางด้านคณะกรรมการโอลิมปิกของอิตาลีเนี่ยเขายืนยันแล้วว่าต้องคืนแต้มให้กับยูเวนตุสไปก่อนจนกว่าจะหาหลักฐานมาเพิ่มได้นะส่วนบรรดาบอร์ดบริหารหรือผู้บริหารของยูเวนตุสในชุดเก่าเนี่ยอันเดรีย อันเยลลี่มาริซิโออาริวาเบเน่นะหรือรวมไปถึงเฟเดริโกแล้วก็ฟาบิโอปาราติชีพวกนี้ยังโดนแบนเหมือนกันหมดทุกคนยกเว้นพาเวลเนตเวียตที่ตัดสินใจอุทธรณ์แล้วก็ผ่านด้วยนั่นเองนะจ๊ะเอาต้องรอดูนะว่าสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยจะใช้เวลาหาหลักฐานและพิจารณาบทลงโทษใหม่กับยูเว่ได้ทันหรือเปล่านะในซีซั่นนี้แต่สื่อที่อิตาลีเขาเล่นกันว่าฤดูกาลนี้ไม่น่าทันแล้วกว่าจะหาหลักฐานกว่าจะยื่นเรื่องอะไรนั่นน่าจะเป็นเรื่องราวของซีซั่นหน้าเลยนั่นเองนะจ๊ะเอายินดีด้วยกับแฟนม้าลายนะโดยเฉพาะพี่ฟานนะจ๊ะ ไปต่อกันที่หนึ่งทีมนะแม้จะเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แต่ก็กดดันเรื่อยๆแล้วตอนนี้สำหรับไอ้ปืนใหญ่แฟร์เพลย์อาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมสุดหล่อของพวกเขาเนี่ยก็ยืนยันนั่งยันนอนยันว่าบุคาโยไคลเมกาซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษยังคงเป็นคนรับหน้าที่ยิงจุดโทษให้กับทีมต่อไปแม้จะพลาดลูกสำคัญในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทีมเนี่ยไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ปิดเกมไม่ได้นำ สองหนึ่ง แล้วได้จุดโทษจากซาก้าสุดท้ายยิงไม่เข้าจบที่ สองสอง นั่นเองนะซึ่งหลังจบเกมเนี่ยบุคโยซาก้าก็โพสต์ขอโทษผ่านโซเชียลมีเดียเลยว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดพลาดรู้สึกไม่ดีมากเลยกับการพลาดจุดโทษด้วยนั่นก็มีหลายฝ่ายมาปกป้องกันไปทำให้นักข่าวก็มาถามอาร์เตต้าว่าตกลงเอายังไงจะเปลี่ยนคนยิงจุดโทษหรือเปล่าอาร์เตต้าก็ตอบชัดเจนบอกว่าอืมต้าพูดแบบนี้แล้วกันนะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยนะคือถ้าไม่ใช่ซาก้าเนี่ยนะเอางี้ต้าบอกแบบนี้นะเดี๋ยวต้าจะลงไปในสนามและหยิบลูกบอลใส่มือซาก้าให้ซาก้ามันยิงนะในจุดโทษลูกต่อไปที่อาร์เซนอลจะได้เอาเคลียร์นะถือว่ายังคงหนุนหลังบุคโยไคเมกาซาก้าต่อไปในการยิงจุดโทษเพราะฤดูกาลนี้ปีกวัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยฟอร์มดีมากนะพวกแกนะยิงไปสิบสามประตูและเป็นในพรีเมียร์ลีกสิบสองลูกด้วยและแอสซิสต์ไปถึงสิบครั้งเลยนะก็ถือว่าอ้าวได้รับความเชื่อมั่นจากกุนซือต่อไปจ้ายังคงอยู่ที่มิเกล อาร์เตต้าเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่เป็นเรื่องของตำนานปืนโตอีกหนึ่งคนอย่างเอมานูเอล เปอร์ตีนะจ๊ะอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟรองก์เก้าสิบแปดนะออกมาเตือนเลยว่ามิเกล อาร์เตต้าอย่าเพิ่งตัดสินใจรับงานอื่นโดยเฉพาะงานกับเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวว่าจะแยกย้ายกับคาร์โล อันเชล็อตติหลังหมดสัญญาในซีซั่นหน้าเนี่ยนะบอกว่าเป็นการเร็วเกินไปที่อาร์เตต้าจะยกระดับตัวเองขึ้นไปคุมทีมระดับมาดริดเพราะว่าอันนั้นความกดดันสูงมากๆนะโดยเปอร์ตีบอกแบบนี้นะหลังจากมีข่าวที่อาร์เตต้าตกเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่ราชันชุดขาวเตรียมดึงไปคุมทีมเนี่ยนะปตีบอกเลยกับสื่ออย่างเดอะมิเรอร์บอกว่าเออตีพูดตรงๆกันแล้วกันนะว่าถ้าน้องต้าเนี่ยนะไปคุมมาดริดเนี่ยนะเป็นความผิดพลาดเลยนะถ้าทิ้งอาร์เซนอลไปในช่วงเวลาแบบนี้โอเคสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขายกระดับตัวเองยกระดับอาร์เซนอลขึ้นมาได้ก็จริงอะนะแต่ก็เห็นแล้วนี่ว่าในช่วงแรกๆเขาก็ถูกความกดดันเล่นงานเหมือนกันอาร์เซนอลเคยอยู่ในโซนตกชั้นด้วยแต่บอร์ดเองก็เชื่อมั่นในตัวเขาและวิสัยทัศน์ของเขาทำให้ทีมมาอยู่ในจุดนี้ได้นะและทุกคนก็ชื่นชมแนวทางการเล่นของอาร์เซนอลด้วยแต่การไปคุมมาดริดเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงเลยนั่นคือสโมสรที่ใหญ่มากๆนะและเขาต้องการกุนซือที่อยู่ในระดับสูงเคยคว้าแชมป์มาแล้วเคยไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วจัดการกับห้องแต่งตัวได้ดีซึ่งสิ่งเหล่านั้นอาร์เตต้าต้องทำให้ได้กับที่อาร์เซนอลก่อนนั่นเองเอารอดูว่าจะทำได้ตามคาดหรือเปล่าแต่ก็เตือนกันไปว่าอย่าเพิ่งรีบไปนะเอออย่าไปเลยมาดริด จ้าบอกให้อย่าไปอย่าไปอ้าวไปดูกันที่เรื่องราวของพี่ปรี้พี่มึงพามาหามันตั้งแต่เราจะชมทำรูปการเนี่ยรู้สี่แชมป์ลูกกันไม่ต้องรู้ระดับสี่ก็ยากแล้วขอให้ได้ที่แปดเลยมาเล่นยูฟ่าก่อนไปเล่นลีกเล่นบอลเพื่อดูบ้างเราบินไปไซปรัสไปดอกบอลดูว่าไปแอลเบเนียมันจะเหนื่อยแค่ไหนมันจะ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางหัวเตารีดของพี่พี่ลิเวอร์พูลออกมาตักเตือนสโมสรเลยว่าที่เป็นข่าวว่ายกเลิกดีลที่จะติดตามจูดเบลลิงแฮมมาเล่นที่แอนฟิลด์ใช่ไหมไปเล็งที่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กองกลางแชมป์โลกของอาร์เจนตินาที่กาตาร์สองพันยี่สิบสองของไบรตันแทนเนี่ยเมอร์ฟี่บอกว่าไม่เหมาะเพราะนักเตะอย่างอเล็กซิสเตอร์เนี่ยไม่น่าจะเข้าระบบของพี่เจนคล็อปเยเคนั่นเองจ้ะโดยเมอร์ฟี่บอกแบบนี้ว่าเออฟี่บอกกันนะถ้าเป็นฟี่นะฟี่ไม่จ่ายเงินหกสิบล้านปอนด์เพื่อซื้ออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์มาหรอกคือไม่ใช่นักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการฟี่พูดเลยนะโอเค น้องคนนี้เป็นนักเตะที่เก่งเป็นสุดยอดนะฟี่ชอบเขาเป็นนักเตะเทคนิคดีเป็นนักเตะที่ฉลาดไหวพริบดีมากแต่ลิเวอร์พูลต้องการนักเตะที่มีพละกำลังในแดนกลางถ้าพี่ เจ เค ยังคงเล่นในระบบแบบที่เขาติดตั้งให้ลิเวอร์พูลมาตลอดเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยนะเขาต้องการมิดฟิลด์ใหม่ สองถึงสาม คนเพราะอะไรอ่ะเพราะเดี๋ยวดีออกออกเล็กก็จะไปนะท่านรองเรืองศักดิ์มิลเนอร์ก็จะไปนาบีผอโรงพยาบาลก็จะไปนะเพราะนั้นสามคนนี้หายไปลิเวอร์พูลต้องการกองกลางเข้ามา สองถึงสาม คนหรือจะมองที่เมสันเมาส์ของเชลซีไหมล่ะเออเพราะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับเชลซีค่าตัวอาจจะไม่หนักหน่วงบ้างก็ลองคุยดูแล้วกันแต่อเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ไม่ใช่คำตอบของลิเวอร์พูลไปต่อที่สุดยอดกองกลางแห่งยุคหมายเลขสิบเจ็ดที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเฟร็ด <laughs> ยอกยอกเควินเดบรอยน์เดอะเกิร์ลเดอะกระเทยกองกลาง playmaker ของแมนซิตี้หลังจากพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเจอกับเรอัลมาดริดในรอบสิบทีมสุดท้ายเจ้าตัวออกมาบอกเลยว่าหวังว่าจะเอาชนะมาดริดได้เพราะซีซั่นก่อนเนี่ยก็ตกรอบนี้แหละแพ้กับมาดริดทีมที่กำลังจะเจอกันในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านั่นเองนะจ๊ะโดยเดบรอยน์เนี่ยเป็นกำลังสำคัญของซิตี้ในซีซั่นนี้เลยแล้วก็ทำแอสซิสต์ให้กับเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ในเกมล่าสุดที่เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกได้หนึ่งต่อหนึ่งสกอร์สองนัดรวมเนี่ยเข้ารอบสี่ต่อหนึ่งห่างจากบาเยิร์นชัดเจนเลยนะเดบรอยน์ให้สัมภาษณ์ผ่าน ซี บี เอส Sport แบบนี้จ้ะเขาบอกว่าบอยบอกเลยนะว่าเราทำได้และบอยมั่นใจว่าเราจะทำได้อีกครั้งเนี่ยนะเพราะอะไรรู้ไหมเรามีทีมที่ดีมากตอนนี้เราเหมาะสมมากนะกับการเข้าสู่รอบต่อไปแต่การไปเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยนะหลายคนก็สงสัยในทีมเราแต่บอยมั่นใจในทีมของเราแล้วเป็นทีมที่ดีมีระดับก็จริงอะนะแต่หวังว่าผลการแข่งขันครั้งนี้มันจะเป็นของทางซิตี้บ้างก็แล้วกันเราอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วเรามีความสุขกับฟอร์มของเราทีมเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีและกำลังก้าวไปข้างหน้าเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปีที่แล้วคนมองว่าเราแพ้มาดริดปีนี้จะเหมือนเดิมไหมมันผ่านไปแล้วเรื่องของปีที่แล้วปีนี้มารอดูกันก็แล้วกันแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะผ่านมาดริดไปได้ง่ายๆนะเราต้องเล่นให้ละเอียดให้เฉียบขาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่คือฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกคุณต้องเล่นอย่างมีระดับและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกทีมอ่าก็ถือว่าอยากจะให้ผลการแข่งขันเป็นไปทิศทางของเรือใบสีฟ้าบ้างแต่ก็ไม่ประมาทมาดริดนะจ๊ะเอาไปดูสื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น ของอเมริกาเขารายงานเลยนะว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะอาจจะไม่ขายแมนยูไนเต็ดแล้วเว้ยเพราะว่ามองว่าตอนนี้ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วก็ยกย่องตัวเองด้วยที่มีวิสัยทัศน์ในการแต่งตั้งเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยเข้ามาคุมทีมจนแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ในซีซั่นนี้แล้วก็อยู่ในเส้นทางของการลุ้น top four พรีเมียร์ลีกอังกฤษตามเป้าหมายด้วยนั่นเองนะโดยยังมีการพูดบอกว่าการเทคโอเวอร์อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาเพราะว่าดูอย่างเชลซีสิได้ท็อดโบลี่เจ้าของใหม่ไปทีมเละตุ้มเป๊ะแต่ละเละตุ้มเป๊ะอยู่ตอนนี้นะโดย อี เอส พี เอ็น เขารายงานแบบนี้นะเขาบอกว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยนะยกย่องตัวเองผ่านสื่อผ่านเพื่อนสนิทบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะพวกอัวนี่แหละที่ทำให้เทนฮากเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งมาคุมทีมยูไนเต็ดนะนะแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากทิศทางการเล่นก็ดีขึ้นนะแล้วก็บอกไปยังบรรดาเพื่อนๆเนี่ยพวกมึงดูดิเชลซีเป็นไงอะเทคโอเวอร์ไปไปแล้วเป็นไง over ของจริงไม่ใช่แค่ take over game over ไปเลยเห็นไหมล่ะเพราะนั้นเนี่ยนะ โอกาสที่จะเปลี่ยนมือเจ้าของของปีศาจแดงก็ลดลงไปเรื่อยๆเพราะตระกูลเกลเซอร์มองว่าตอนนี้ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่ดีและเป็นช่วงเวลาที่ขาขึ้นอยู่นั่นเองนะจ๊ะโอ้โหพ่อคุณเอ้ยอะไรจะเป็นปลิงจะอะไรจะเหนียวแน่นขนาดนั้นส่วนตัวจะได้มองว่าถ้าไม่ขายจริงนะก็ไม่มีใครซื้อมึงแล้วล่ะเพราะว่าเหมือนมึงเล่นขายของอ่ะบอกว่าจะขายจะร่วมหุ้นจะขายหุ้นจะอะไรเงี้ยวุ่นวายขายปลาช่อนไปหมดนะสื่อหลายๆสื่อเขาก็เซ็งกับการที่แบบลักลั่นแบบเนี้ยก็ไม่รู้จะเอาไงกลุ่มทุนกาตาร์เขารออยู่กลุ่มทุนของเซอร์จิมแรดคลิฟก็รออยู่ก็รอดูว่าจะจบตรงไหนนะจ๊ะพูดถึงเชลซีก็ดูข่าวเชลซีนิดนึงแล้วกันฐานอากาศขาดรักเชลซีล่าสุดนะจ๊ะเปิดให้สัมภาษณ์กุนซือใหม่เรียบร้อยหลายต่อหลายคนและอีกหนึ่งรายชื่อที่เพิ่งเข้ามาคืออดีตกุนซือของคลับไก่มาริซิโอโปเชติโนที่คุมท็อตแนมสเปอร์แล้วก็ไปคุมปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนจะว่างงานอยู่ตอนนี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เชลซีตกเป็นข่าวผ่านทาง Sky Sport เขารายงานเนี่ยว่าสัมภาษณ์หลุยส์เอนริเก้เรียบร้อยสัมภาษณ์ยูเลียนนาโกสมันเรียบร้อยสองคนนี้เนี่ยอยู่ในแคนดิเดตและคนที่สามโผล่เข้ามาเรียบร้อยนั่นคือมาริซิโอโปเชติโนนั่นเองนะว่าจะเข้ามารับงานที่ทูปเตมีบริดจ์สแตมฟอร์ดบริดจ์ในซีซั่นหน้านั่นเองจ้าโดยกลายเป็นสามตัวเต็งนะนาโกสมันเอนริเก้แล้วก็โปเชติโนนั่นเองตามรายงานจาก Sky Sport นะจ๊ะเอาไปดูที่เรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่กันบ้างดาวเตะซ้ายฟ้าประทานแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาที่กาตาร์สองพันยี่สิบสองเลยนะล่าสุดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงจะหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้ตอนนี้เขาสามารถเจรจาฟรีได้กับทุกทีมบนโลกใบนี้เลยนะแล้วล่าสุดสื่อของสเปนอย่างสปอร์ตเขารายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเตรียมสัญญาให้เมสซี่แล้วแต่ค่าเหนื่อยจะลดจากอดีตที่เคยรับก่อนจะย้ายไปเปแอสเชเนี่ยถึงสี่เท่าเลยนะโดยบาร์เซโลนามีปัญหาด้านการเงินทุกคนก็รู้ดีเนาะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะมองเนาะและจะต้องเอาเงินทั้งหมดเกือบสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยนะเพื่อจะเคลียร์บัญชีทุกอย่างและกลับมาเซ็นสัญญาใหม่กับนักเตะใหม่ได้นะและหนึ่งในนั้นคือเลโอเนลเมสซี่ที่เป็นเป้าหมายของโจลาปอต้านะจ๊ะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมสซี่รับค่าเหนื่อยช่วงโควิดก่อนจะย้ายไปเปแอสเชเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าล้านปอนด์นะแต่ครั้งนี้จะเป็นสัญญาที่บาร์ซ่ายื่นให้แค่ยี่สิบสองล้านปอนด์เท่านั้นเองนะซึ่งถือว่าน้อยกว่ากันเกือบสี่เท่าตัวเลยนะก็ต้องรอดูใจเมสซี่ว่าจะกลับมาบาร์ซ่าด้วยค่าเหนื่อยเท่านี้หรือเปล่าซึ่งจะมองว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเมสซี่แล้วแต่เป็นปัญหาของบาร์ซ่าที่ต้องเคลียร์ salary cap ตรงนี้ให้ได้เพื่อจะได้ตัวเมสซี่กลับมาเพราะว่าเปแอสเชเองก็ยังไม่บรรลุข้อตกลงกับเมสซี่ในสัญญาใหม่เช่นเดียวกับทีมจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกหรือว่าในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาก็ยังไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจเมสซี่ได้นอกจากบาร์ซ่าแค่ทีมเดียวเอารอลุ้นนะจ๊ะเอาไปดูกันที่โทนี่โครสกองกลางระดับตำนานของเรอัลมาดริดในวัยสามสิบสามขวบสัญญาจะหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้นะและยังไม่ได้ต่อใหม่ออกไปหลายฝ่ายก็มองว่าเอ๊ะเจ้าตัวจะแขวนสตั๊ดตามที่เคยพูดไว้เมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าหรือจะย้ายไปทีมไหนหรือเปล่าล่าสุดโครสก็บอกชัดเจนบอกว่ากำลังจะต่อสัญญาใหม่กับราชันชุดขาวแล้วรอให้ทุกอย่างจบแล้วเดี๋ยวจะแถลงอีกทีนะโดยโครสสัมภาษณ์ผ่านเดโออาร์สแบบนี้นะเขาบอกว่าคือทุกอย่างก็ไปในทิศทางที่โครสต้องการนั่นแหละนะเราก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งตัวโครสและสโมสรนะนี่คือวิธีการที่เราเปิดเผยกันตรงนี้นะโครสกับมาดริดเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่แหละแล้วเราก็คุยเรื่องสัญญาใหม่กันมาสักพักแล้วสโมสรรู้อยู่แล้วว่าโครสต้องการอะไรโครสก็รู้อยู่แล้วสโมสรต้องการอะไรเพราะนั้นไม่มีใครทำอะไรโโง่ๆในดีลนี้แน่นอนในทางทฤษฎีเนี่ยนะโครสย้ายทีมได้ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาแล้วแต่โครสก็ไม่ทำแบบนั้นเพราะโครสเชื่อใจมาดริดมาดริดก็เชื่อใจโครสเพราะนั้นเนี่ยเรากำลังเจรจากันอยู่อ้าวเคลียร์แบบนี้เชื่อว่าอยู่ต่อแหละทรงนี้เนาะเอาไปดูเรื่องราววุ่นวายที่ซาอุดิโปรลีกกันบ้างหลังจากเกมดาร์บี้แมตช์อัลฮิลาลชนะอัลนาเซอร์ สองศูนย์ เนี่ยนะจบเกมมันมีภาพที่คริสเตียโนโรนัลโดตำนานนักเตะของอัลนาเซอร์เนี่ยเดินออกจากสนามแล้วก็กำลังจะเข้าอุโมงค์มีแฟนบอลตะโกนเมสซี่เมสซี่เมสซี่แล้วโรนัลโดก็เอามือจับไปที่หำตัวเองเนี่ยเป้าตัวเองแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ซึ่งในเมืองนอกเนี่ยเขาถือว่าเป็นท่าแบบเหมือนแบบตอบโต้แฟนบอลแต่ในซาอุดิอาระเบียถือเป็นการทำอนาจารซึ่งเป็นท่าที่ไม่ควรทำเลยซึ่งอันนี้เป็นนักกฎหมายชาวซาอุดิอาระเบียนะที่เขาออกมายื่นคำขาดบอกว่าให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยหรือว่าฟุตบอลซาอุเนี่ยนะเนรเทศโรนัลโดออกจากประเทศเลยเพราะว่าถือว่าเป็นการทำที่อนาจารและดูไม่ดีไม่ให้เกียรติกับประเทศที่เป็นอิสลามหรือว่าเป็นประเทศที่เคร่งศาสนาแบบซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะโดยนักกฎหมายคือนูฟบินอาเมดนั่นเองเป็นทนายความที่ออกมาเรียกร้องนะให้ลงโทษอย่างรุนแรงกับโรนัลโดเลยเนื่องจากซาอุเนี่ยเป็นชาติที่เคร่งครัดเรื่องศาสนาเป็นอย่างมากนะและถึงขั้นอยากให้เนรเทศ ซี อาร์ เซเว่น ออกนอกประเทศไปเลยนั่นเองนะซึ่งอัลนาเซอร์เองก็ออกมาปกป้องนักเตะในสังกัดตัวเองเรียบร้อยบอกว่าโรนัลโดเนี่ยมีการปะทะกับผู้เล่นของอัลฮิลาลในเกมแล้วก็มีการบาดเจ็บบริเวณแถวแถวขาหนีบแต่แถวนั้นอะไรอย่างงี้นะก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้มันจะใหญ่โตบานปลายลุกลามไปถึงขนาดไหนซึ่งดำเห็นคลิปแล้วก็ก็พูดยากอ่ะเพราะมันเป็นการจับแล้วหน้าโรนัลโดก็เหยเกซึ่งโอเคถ้าตีความว่าเจ็บมันก็มีโอกาสแต่ว่ามันก็จับในในทิศทางที่มันก็แปลกๆเหมือนกันนะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูภาพแล้วก็ตัดสินกันเองแล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามให้ว่ามันจะเอฟเฟกต์ส่งผลอะไรต่อโรนัลโดกับการเล่นให้กับอัลนาเซอร์หรือเปล่านะจ๊ะอ้าวปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอล เอฟ เอ ครับของไทยกันบ้างช้าง เอฟ เอ ครับได้คู่ชิงแล้วเป็น True Bangkok จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดเนี่ยนะการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศจะเตะกันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งเป็นสนามของ True Bangkok อยู่แล้วด้วยนั่นเองแต่ว่าฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเขาก็ book สนามไว้เรียบร้อยว่าจะเตะนัดชิงที่นี่เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในกรณีที่เจ้าของสนามได้เข้าชิงชนะเลิศนั่นคือสิ่งที่มาซาทาดะอิชิกุนซือของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งข้อสงสัยนะโดยอิชิบอกว่าข้องใจทำไมไม่เปลี่ยนสนามล่ะในเมื่อเป็นสนามรังเหย้า True Stadium ของ True Bangkok United ก็คือที่ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วเจอบุรีรัมย์ก็เหมือนไม่เล่นสนามกลางนี่แบบนี้นะโดยอิชิเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าตอนนี้นะครับโลโก้เกาจึงรบจริงชนะโลเร็วโลโก้เราหวังว่าจะคว้าแชมป์ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวอิชิเองก็ไม่ได้กังวลอะไรกับผู้บอลตัวเล่นนัดเดียวก็เดี๋ยวจะรู้กันนะครับเพียงแต่ว่าการดวลกันแบบนี้นัดชิงชนะเลิศน่าจะเป็นสนามกลางนะครับเพราะจะไม่งั้นเนี่ยมันก็เป็นการเล่นในบ้านคู่ต่อสู้เลยก็ไม่เข้าใจนะครับตรงทีมเจอกันนี่ไม่แข่งสนามกลางอย่างนี้ก็มาแข่งที่ช้างอารีนาของบุรีรัมย์ได้เหมือนกันนะครับอโนอ่ะก็ถือว่าตั้งข้อสังเกตกันละกันซึ่งดูแล้วไม่น่าใช่อิชิสังตั้งข้อสังเกตหรอกไม่ใช่อิชิสงสัยหรอกน่าจะเป็น Head of Head Coach อีกทีอะไรแบบนี้อ้าวรอดูแล้วกันนะนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามจะแข่งกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีนี้นั่นเองนะจ๊ะรอชมนะอ้าวนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอดเจ๊ดำ Official ก็ add มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองนะจ๊ะฝากมาอุดหนุนกันได้นะเหมือนเดิมอวยพรกันแบบนี้ทุกครั้งที่เจอหน้าฉันเลยขอให้พวกแกมีความสุขในวันศุกร์แบบนี้ก็แล้วกันทำงานเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้วันสุดท้ายแล้วเสาร์อาทิตย์ได้พักผ่อนกันเต็มที่ก็ชาร์จแบตกันให้เต็มเหนียวก็แล้วกันเนาะเจออะไรยากๆทิ้งมันไว้ก่อนแล้วกันพักผ่อนก่อนให้เต็มที่ยิ้มเยอะๆเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ในอืมไม่แน่ใจเสาร์อาทิตย์หรือจันทร์เลยนะวันนี้ไปเว้ย